คน
ใช้คำนามถูกแล้วใช้ตัวดิใช้ตัวถูกแล้วล่ะมีหลายตัว มีหลายตัวเข้ามาแทรกแซงการตัดเกรดไม่ให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมีหลายตัว
โอ้ย คุณครูคะพี่ป๊อปเรียนจบโรงเรียนไหนอยากจะรู้จริงๆ
มีอาจารย์หลายตัว
อุ้ยอาจารย์หลายตัวอุ้ยบาปหนัก
ไอ้พูด
ขอให้พระทำโทษอย่างหนัก
เข้ามาแทรกแซงการตัดเกรดก็มีหลายตัวนั่นแหละก็อดีตมันผ่านไปแล้ว
สภาพ ว่ายันอาจารย์ว่ายันอะไรเรียกคนอื่นเป็นตัว
อดีต ก็มันถูกอ่ะเราเรียนได้ GPA ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอ่ะแล้วเข้ามาแทรกแซงก็มีหลายตัวเข้ามาแทรกแซงตัดเกรดไม่ให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
คิดไปเองคิดไปเรื่อย
มีหลายตัวครับเราเรียน GPA ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เพอเจอ ไร้สาระ โทษแต่คนอื่นยกเว้นตัวเอง
ก็มีหลายตัว
โทษแต่คนอื่นยกเว้นตัวเองที่ถ้านั่งเรียนอยู่ข้างๆกันหนูว่านะเอา
ก็ เราต้อง เราต้องเรียนเอาผลงานวิชาการ
หนูว่า
เราต้องเรียนเอาผลงานวิชาการให้ได้เหนือกว่าอาจารย์หลายตัวที่เข้ามาแทรกแซงการตัดเกรดไม่ให้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
พี่ทำไม่ได้หรอกถ้างั้นพี่ทำถ้างั้นพี่ได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งไปแล้ว
เราต้องเรียน ทำได้ ก็คือที่บอกนั่นแหละก็มีหลายตัวนั่นแหละก็มันผ่านไปแล้ว ก็ไม่ได้ไปสนใจ
พี่ติ๊กดูดิเขาว่าคุณครูเขาบอกอาจารย์เป็นตัว
ก็คือ ตรงๆอ่ะก็เราเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตอ่ะ
อุ้ยปากอย่างนี้ภาพยนตร์ดีจริงๆเลยนะเนี่ยเราอะ
ก็เราเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตอ่ะเราจะ ผิดตรงไหนอ่ะ
ถึงว่าทำไมเรียนไม่จบพูดแบบนี้เนี่ยทำไมถึงเรียนไม่จบ
ก็เราซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตอ่ะเราจะผิดตรงไหนอ่ะ
ไอคิวสูงแต่โทษคนอื่นมันบาปหนานะคะ
ขอแค่เราซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริต
พูดไปเรื่อยไม่เมื่อยมั้งหรอ
เราต้องซื่อตรงซื่อสัตย์สุจริตครับมีอะไรเห็นบ้างก็ต้องเปิดเผยให้แฟนคลับเลยที่ป๊อปบอกแฟนคลับไปตรงๆเลยด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความซื่อสัตย์
จะเนินไปหมด ครูบาอาจารย์ก็ว่านะจ๊ะ
ก็ต้องบอกแฟนคลับไปตรงๆ
แฟนคลับใครยังเป็นแฟนคลับพี่เนี่ย
ฝั่งนู้น 4,000 กว่าเลยเหรอคนดู4,000กว่าเลยเหรอ
ที่เขามาดูว่าพี่ด่าครูบาอาจารย์กันเนี่ยด่าครูบาอาจารย์ด่าพ่อแม่ด่าทุกคนเนี่ยด่าไปหมด
คนดู4,000 กว่าเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห ก็คือจริงๆอ่ะก็คือแบบว่า ก็
ก็คือพูดตรงๆ
ต้องเรียกเป็นตัวก็คือเข้ามาแทรกแซงการตัดเกรดอ่ะ
ใครจะแล้วพี่รู้ได้ไงพี่ไปอยู่กับเขาเหรอพี่รู้ได้ไงว่าเขาแทรกแซง
ก็เรียกเป็นตัวถูกแล้วอ่ะ เข้ามา
เขาทำอะไรถึงพี่ถึงเขียน
เรามาเรียน GPA ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งแล้วก็หลายตัวเลยเข้า
เอาแล้วไหนตัวเองบอกได้ 3.59
มาเกี่ยวข้องการตัดเกรดหลายตัว
อะไรรู้ได้ไงคิดไปเอง
เข้ามา ก็พูดตรงๆอ่ะ
รู้ได้ไง
ก็พูดตรงๆตามความเป็นจริงอ่ะ
พี่รู้ได้ไงว่าเขาตัดเกรดพี่
ก็พูดตรงๆตามความเป็นจริง
รู้ได้ไง
อาจารย์หลายตัวเลยเข้ามาแทรกแซงการตัดเกรดจากเรียน GPA ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งไม่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ตัวไหนตัวไหน ตัวไหน
แล้วฝึกงานเราก็ฝึกงานเต็มที่ฝึกงานจบเราทำเต็มที่ทุกอย่าง
ก็พี่ไอคิวไม่ถึงมันมีอยู่นิดนึงพี่ไม่ถึงพี่มีความคิดไปเองเยอะหน่อย
เราไม่มีประจบครับ ไม่ ฝากไม่ใช่ อาจารย์หลายตัวก็คือเขาบอกก่อนอาจารย์หลายตัวก็คือพี่ไม่ประจบอยู่แล้วไม่ประจบคือเราฝึกงานเราทุ่มเต็มที่เราใช้ความสามารถเต็มที่ไม่ประจบเอาเกรด ก็คือบอกฝากถึงอาจารย์หลายตัว
คุณครูเขาไม่ตัดเกรดพี่หรอกพี่ไม่ได้ไปเรียนหนังสือ
ที่เราฟัง เราไม่ประจบ
พี่ไม่ตัดหนังสือแบบ
เราไม่ได้ประจบด้วย ไม่เราไม่ประจบเกรดครับบอกตรงๆพี่ก็ไม่ประจบเกรด เราทำเต็มที่เพื่อเกรดความสามารถเราไม่มีครับประจบเอาเกรด ก็คือก็บอกฝึกงานเราก็ฝึกเต็มที่เราไม่มีประจบเอาเกรด เฮ้ยใช้หลัก